سبحانك.
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอน กินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม ในช่วงเช้าวันจันทร์ตีสี่ครึ่งถึงตีห้ากับรายการโลกมุสลิม ในช่วงของกินดีมีคุณค่านะคะ ท่านผู้ชมคะ อิสลามเป็นระบอบของการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นมุสลิมจึงผูกพันอยู่กับศาสนามาตั้งแต่เกิดจนตาย การกระทำทุกอย่างของมุสลิมต้องอยู่ในกรอบที่ศาสนากำหนดในทุกๆเรื่อง เป็นความผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮ์ ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสัตว์ มุสลิมต้องมีความเมตตาและสงสารสัตว์ การรังแกสัตว์ การกักขังสัตว์โดยไม่ให้อาหาร ต้องถูกนำไปสอบสวนต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้า การเชือดสัตว์เป็นสิ่งที่ศาสนาอนุมัติให้ทำได้ เฉพาะการเชือดเนื้อเป็นอาหาร แต่ต้องไม่ให้สัตว์ทรมาน สารคดีวันนี้เป็นเรื่องอะไร เชิญติดตามชมค่ะ
และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด
بدأنا بسم الله
ความมหัศจรรย์ของสมุนไพรจากเห็ด
وبالصلاة الله على رسول الله.
เห็ดได้รับการยกย่องว่าเป็นอาหารมหัศจรรย์ ด้วยสรรพคุณในการรักษาโรคและคุณค่าทางอาหารมีมากมาย เห็ดยังอุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิด จึงทำให้กระแสการรับประทานเห็ดแพร่หลายในหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาที่มีการค้นคว้าวิจัยนำเห็ดมาใช้เป็นยารักษาโรค หรือในประเทศจีนและญี่ปุ่น ต่างก็นิยมบริโภคเห็ดกันทั่วไป จนเป็นที่กล่าวขานกันว่า ทานเห็ดให้ได้แปดชนิดในหนึ่งมื้ออาหาร จะทำให้อายุยืนและปราศจากโรค เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง พบได้ทั้งในน้ำ บนบกและในอากาศ มีลักษณะคล้ายสาหร่าย แต่ไม่มีคลอโรฟิลล์ เป็นเส้นใยเล็กๆ อยู่รวมกันเป็นกระจุก มีหลายสีหลายลักษณะ บ้างก็กลม บ้างก็เหมือนร่ม บ้างก็มีลำต้น บ้างก็เป็นพุ่มหรือเป็นดอก เห็ดที่เราคุ้นเคยกันดีก็อย่างเช่น เห็ดนางฟ้า เห็ดหอม เห็ดนางรม เห็ดหูหนู จะถูกนำมาประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภท ยำ ต้ม หรือผัดเนย ก็เป็นที่ถูกปากผู้บริโภคทั่วไป อาหารเห็ดนั้นมีสรรพคุณทางยามากมาย เพราะอุดมด้วยโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายชนิด จนนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังจากหลายๆประเทศต่างก็ยอมรับว่าการรับประทานเห็ดเป็นประจำจะช่วยลดไขมันในเลือด เห็ดบางชนิดช่วยป้องกันเชื้อไวรัสจากหวัด บางชนิดสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ป้องกันโรคโลหิตจาง บำรุงสายตา ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อีกด้วย ในประเทศญี่ปุ่นมีการทดลองนำเห็ดหอมมาสกัดพบว่าในเห็ดหอมให้น้ำตาลโมเลกุลขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเบต้ากลูแคนถึงสองชนิดได้แก่เลนตินันและ แอล อี เอ็ม ซึ่งช่วยทำหน้าที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันต่อสู้กับการติดเชื้อและชะลอการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง ซึ่งในการทดลองให้สารเลนตินันกับผู้ป่วยมะเร็งร่วมกับการทำเคมีบำบัดก็พบว่าก้อนมะเร็งมีขนาดลดลงและอาการข้างเคียงจากการทำเคมีบำบัดก็เกิดขึ้นน้อยลงด้วย ในสหรัฐอเมริกามีการทำการวิจัยเกี่ยวกับเห็ดเช่นกัน ได้ผลออกมายืนยันการค้นพบแบบเดียวกับชาวเอเชีย แต่สำหรับการวิจัยถึงผลการใช้เห็ดเป็นยารักษาโรคนั้น ยังคงอยู่ในขั้นแรกๆเท่านั้น เช่น ค้นพบว่าเห็ดแชมปิญองมีบทบาทช่วยในการรักษาและป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมมากที่สุด เมื่อเทียบกับการรับประทานเห็ดชนิดอื่นๆ โดยสารบางอย่างในเห็ดชนิดนี้ จะไปช่วยยับยั้งเอนไซม์อะโรมาเทส ทำให้เกิดการยับยั้งการแปรฮอร์โมนแอนโดรเจน ให้กลายเป็นเอสโตรเจนในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน เมื่อร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนได้น้อยลง ก็ลดโอกาสการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมให้น้อยลงตามไปด้วย มีรายงานจากท่านซะอีดบุตรของเซตว่า ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เห็ดนั้นมีสรรพคุณดังอัลมัน คือของหวานชนิดหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานแก่นบีอิสรออีล และน้ำมันของมันนั้นสามารถเป็นยาบำบัดโรคเกี่ยวกับสายตาได้
ท่านผู้ชมคะการอนุมัติหรือการห้ามสิ่งใดก็ตามเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และท่านศาสนทูตมุฮัมมัดเท่านั้น มุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดโดยไม่ต้องหาเหตุผลการอนุมัติหรือการห้าม เพราะมุสลิมมีความเชื่อมั่นศรัทธาว่าคำสั่งหรือสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าให้ทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์พิสูจน์ได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน เพราะทุกๆคำสอนเป็นชีวิตที่มุสลิมจะต้องทำตามคำสั่งของพระเจ้า ซึ่งถือเป็นการป้องกันและเกิดผลดีต่อมุสลิมผู้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วไปชมช่วงของครัวฮาลาลกันค่ะ
سبحانك.